ฝนตกอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจะ ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
พี่เทสพี่เทส โซมได้ปะ
Tanta adrenalina sube mi cabeza. Mira cómo baila si sale el fuego de tus caderas. Y flotando tú y yo vamos acercándonos. Esta tentación que me vuelve loco y me desespera. Es que tu cintura y sutil locura me vas atrapando, me vas elevando. Es que si tu cuerpo ven y respira bien, y es que tienes todo en esta vida para gozar. Baila que el ritmo te sona, baila que baila bien, acércate un poquito, Salome. Baila que el ritmo te sona, baila que baila bien, acércate un poquito, Salome. Baila que el ritmo te sona, baila que baila bien, regálame un hechizo de mujer.
โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะจบหรือไม่จบนะครับกับ Perfect Design M4 นะครับ เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม เหนื่อยงั้นเดินไปพักด้านหน้าเลยครับไปฟังคอมเมนต์กันดูนะครับกับ M4 Perfect Design นะครับเชิญเลยครับ
ก็รู้สึกว่าโชว์ชุดนี้ เยอะมากนะครับ ครบทุกอารมณ์หมดนะครับ แต่ว่า ยังไงอ่ะ ช่วงเปิดตัวช่วงแรกอะครับ ผมถามนิดนึงทำไมต้องเอาเพลงคุณบอยกฤษณพงษ์เพลงนั้นขึ้นมาใส่มันเกี่ยวข้องอะไรกับโชว์ชุดนี้ครับ ใครตอบได้บ้าง
อ่ะหัวหน้าทีมอยู่ไหนเอ่ย
เพราะว่าใช้ในการสื่อเพลงแล้วก็อารมณ์เนี่ยให้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นนะครับผม
แล้วคุณรู้ไหมว่าเพลงช้าๆเนี่ยเวลาเป็นจังหวะลาตินเขาเรียกจังหวะอะไร เวลาคุณเดินตอนออกมาเมื่อกี้เนี่ยตอนเปิดตัวคุณทำจังหวะอะไรอยู่คุณรู้ป่ะ
ก็ออกไปแนว
แล้วใช่ลาตินไหม
ก็คือว่า มันเป็นการเล่าเรื่องครับผมก็คือว่าจะให้เริ่มเรื่องแบบว่าให้มันมีหลากหลายอารมณ์นะครับผมก็เล่นจากจังหวะช้าๆแล้วค่อยไปเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ
คือถ้าเกิดเป็นเพลงช้าเนี่ยเวลาลาตินมันจะเรียกคิวบาลีว่านะครับ เวลาอย่างเมื่อกี้เนี่ยนำที่ตัว ที่หนูเปิดตัวมาแล้วทำไมมีดนตรีเสียงโวกเพลงโวกหลุดเข้ามาด้วยทำไมใช้เพลงเอ็นย่าเข้ามาเกี่ยวข้องมันเกี่ยวข้องกับลาตินเหรอมันยังดูแล้วไม่ค่อยชัดนะครับแต่เสื้อผ้าชัดมากใช้ได้เพลงการเลือกเพลงใช้ได้ เอกลักษณ์ของลาติน 1มีการส่าย 2มีการออกเอว 3มีการสะบัด คุณมี2ข้อแรกแต่คุณขาดเรื่องเอวไป สมมติถ้าบางท่าทุกท่าไม่มีท่าที่ใช้เอวในการสื่อสารเลย คุณมีแซมบ้ามีฟลาเมงโก ที่ออกมามีชาชาชาไปบางครั้งแล้วมีตอนที่ออกมา2คนนี้เรียกซาลซ่าแต่เปิดตัวเดินมานี้เรียกแทงโก้มันรวมกันทั้งหมดมันคงดูเหมือนใช่แต่ว่าพออารมณ์รสชาติจริงๆแล้วเนี่ยมันมองแล้ว มันยังไม่ใช่ลาตินซะ ถ้าเกิดให้ตีความหมายมันก็จะได้ประมาณแค่ 70% อีก 30% เพราะว่ามันมีอย่างอื่นเข้ามาผสมเยอะมากเลย ถ้าเกิดเป็นอารมณ์ที่ชัดเจนตามหัวข้อถ้ามีหัวข้อสมมติครั้งหน้าเป็น Bollywood dance อย่างเงี้ยเป็นแขกคุณก็ต้องเป็นแขกจริงๆนะเปิดตัวไม่ใช่เปิดตัวด้วย contem อีก contem เองก็ต้องมันก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่เป็นแขกอยู่ถ้าเกิดเปิดตัวด้วยอะไรที่ห่างไกลจากตัวที่เป็นหัวข้อในวันนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเสียหัวข้อตรงนั้นไป นะครับ
ขอบคุณคุณซันครับ ลองไปปรับปรุงดูนะครับกับ Perfect Design เดี๋ยวฟังคุณบ๊อบดูนะฮะ
ก็เท่าที่ดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย ครูป๊อปมีความรู้สึกว่านะครับทั้งทีมเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์งานออกมาเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับก็พยายามจะ ทุกคนก็พยายามจะ brainstorm กันจับ ตรงนู้นตรงนี้มาใส่อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราทำได้มีความลงตัวแล้วก็มีความกลมกลืนเนี่ยก็จะทำให้การแสดงเนี่ยออกมาได้ดีนะครับ ซึ่งการแสดงสำหรับในคืนนี้ครูป๊อป สะดุดในเรื่องของชุดนะครับชุดสีทองเนี่ยถ้าผมว่ามองว่าถ้ามาเต้นสไตล์ลาตินเนี่ยชุดสีทองเนี่ยจะดูรูปร่างเกินไปนะครับจะทำให้ไม่เห็นถึงสรีระหรือท่วงท่าในการเต้นสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของบางท่วงท่านะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าลาตินเนี่ยถ้าผู้ชายเนี่ยท่าจะต้องเข้มแข็ง แน่นอนผู้หญิงก็ต้องจะท่าอ่อนไหวอ่อนโยนใช่ไหมครับซึ่งอาจจะมีบางช่วงนะครับที่ขาดตรงนี้ไปนะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงว่า พยายามเติมให้เต็มนิดนึงครับก็จะทำให้โชว์ของเราออกมาดีแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าชุดนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาเต้นมาทาดอวงกระทิงเนี่ยจะมีชุดสเปนนี้ออกมาใช่ไหมครับแต่เบอร์เนี่ยมันน่าจะเป็นจังหวะของ ระบำของสเปนนะครับเพิ่นใช้เป็นล็อกกาลิโลก็เลยดูว่าชุด กับจังหวะในการเต้นเนี่ยขัดกันไปนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่ามีความตั้งใจในการทำงานนะครับถ้าเราไหวังว่าในโอกาสต่อๆไปคงจะมีทำงานได้ดีขึ้นนะครับอย่าลืมปรึกษาครูซันนะครับคงจะได้อะไรดีๆเยอะครับ
คุณครูป๊อปนะครับอ่ะให้หัวหน้าทีมฝากอะไรให้กับเพื่อนๆนะฮะสำหรับการประกวดนี้นะ
ก็ยังไงก็ช่วยร่วมเป็นแรงเชียร์แล้วก็แรงใจให้กับทีม M4 Perfect Design ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผม